ใบความรู้ที่ 8 เรื่องแอปพลิเคชันสำหรับจดบันทึกใน Windows 10 เมื่อเทคโนโลยีก้าวเข้ามาในชีวิตเรามากขึ้น ทำให้เราก้าวเข้าสู่ยุคดิจิทัลอย่างเต็มรูปแบบ การทำงานแบบ manual หรือแบบนามธรรมนั้น ค่อยๆ จางหายไปตามกาลเวลา หนึ่งในนั้นก็คือการจดบันทึกที่เมื่อก่อนเราใช้ดินสอปากกายางลบลิควิดในการจดบันทึกสิ่งต่างๆ ตามที่เราต้องการ การจดบันทึกเป็นสิ่งที่ดีที่จะทำให้เราจดจำสิ่งต่างๆ ได้อย่างแม่นยำ แต่การจดบันทึกโดยการใช้กระดาษหรือกระดานดำมีข้อเสียตรงที่เราต้องจดจำว่าเราเก็บไว้ที่ไหน และวัสดุที่เรานำมาจดบันทึกอาจจะเสื่อมสภาพไปตามกาลเวลา ทำให้หลายคนหันมาสนใจการบันทึกในรูปแบบของดิจิตอลมากขึ้น เราจึงจะมาแนะนำแอปพลิเคชันในการจดบันทึกใน Windows 10 ให้รู้จักกันดังนี้ 1. แอป Sticky Note สำหรับแอปพลิเคชัน Sticky Note เชื่อว่าหลายคนน่าจะเคยใช้กันมาบ้างแล้ว เพราะมันมีหน้าตาเป็นมิตร คล้ายกันกับที่เราชอบแปะโน้ตไว้ตามหน้าจอคอมพิวเตอร์หรือตู้เย็น กันลืมให้กับตัวเองและคนรอบข้าง สำหรับใครที่ยังไม่เคยใช้งาน หน้าตาการใช้งานมันก็จะมีลักษณะคล้ายกันกับที่เราหยิบโน้ตออกมาจากกล่องโน้ตทีละใบแล้วเอามาจดนั่นแหละ แตกต่างกันที่สถานที่ที่เราจะแปะ เพราะเนื่องจากว่ามันเป็นแอปพลิเคชัน ดังนั้นเราก็จะได้แปะโน้ตนี้บนหน้าจอเดสก์ท็อป ส่วนประโยชน์อื่น ๆ ที่แอปพลิเคชัน Sticky Note มีให้ก็เช่น จดโน้ตรูปแบบของตัวอักษรหรือรูปภาพก็ได้บนโน้ต มีหลากสีให้เลือกแบบกระดาษโน้ตทั่วไป สามารถจัดระเบียบโน้ตได้ง่าย ซิงค์โน้ตผ่าน OneDrive ได้ ทำให้สามารถเข้าถึงได้จากทั้ง PC และอุปกรณ์อื่น ๆ ในกรณีที่เราใช้แท็บเล็ตที่รองรับสามารถใช้ปากกาเขียนโน้ตได้โดยตรงด้วย แอป Evernote คาดว่าชื่อเสียงเรียงนามของแอปพลิเคชัน Evernote น่าจะเคยผ่านหูผ่านตากันมาบ้างแล้ว ซึ่งเมื่อเราพูดถึงแอปพลิเคชันสำหรับจดโน้ตจะขาดไม่ได้เลย โดยแอป Evernote ถือเป็นแอปพลิเคชันที่หลายคนรู้จักกันดี เพราะเป็นแอปพลิเคชันเจ้าแรก ๆ ที่สามารถจดโน้ตและทำการซิงค์ข้อมูลข้ามแพลตฟอร์มได้ สำหรับฟีเจอร์หรือว่าความสามารถของแอป Evernote เหนือจากเพิ่มเนื้อหาทั่วไปอย่างการเพิ่มตัวอักษร รูปภาพ ไฟล์เสียง และไฟล์แนบแล้ว ยังสามารถเพิ่มเอกสารสแกน บันทึกเสียงลงไปได้โดยตรง หน้าเว็บที่ถูกคลิกมาโดยเราสามารถใช้ส่วนต่างขยายของเว็บเบราว์เซอร์ คือ Browser Extension เพื่อบันทึกลงไปพร้อมกับการจดโน้ตได้ แถมยังบันทึกหน้าบทความไว้สำหรับอ่านภายหลังได้ด้วย แอป Evernote มีให้บันทึกทั้งระบบปฏิบัติการ Windows 10 Mac OS iOS และ Android สามารถเริ่มใช้งานได้ฟรี โดยมีฟีเจอร์พื้นฐาน และพื้นที่อัปโหลดให้ 60 เมกในแต่ละเดือน แต่ถ้าสนใจงานฟีเจอร์อื่นๆ อย่างการเข้าถึงโน้ตบุ๊กแบบออฟไลน์ การผนวกเข้ากับอีเมล การค้นหาไฟล์และอื่นๆ ก็สามารถต่อยอดไปใช้งานแบบเสียตังค์กันได้เช่นกัน แอป Microsoft OneNote Microsoft OneNote เป็นโปรแกรมที่มักมีติดมาให้กับเครื่องอยู่แล้ว เพราะเป็นโปรแกรมที่ติดมากับระบบปฏิบัติการ Windows 10 แน่นอนว่าใช้ได้ฟรี แต่ถ้าใครที่ไม่มีระบบปฏิบัติการ Windows สามารถซื้อชุดโปรแกรม Office 365 ที่รวมแอป Office อื่นๆ และมีโปรแกรมนี้ติดมาด้วยกัน ส่วนใหญ่แล้วแอปพลิเคชันนี้จะมาในรูปแบบเวอร์ชันเดสก์ท็อป แต่ก็มีเวอร์ชัน Universal ให้เลือกใช้ด้วย ทำให้เราสามารถจัดการรายการสิ่งที่ต้องทำ บรรดาโปรเจกต์ต่างๆ และจัดระเบียบข้อมูลได้ง่ายขึ้น โดยเวอร์ชันเดสก์ท็อปจะใช้งานร่วมกับเมาส์และคีย์บอร์ดเป็นหลัก ในขณะที่เวอร์ชัน Universal จะมาพร้อมระบบปฏิบัติการ Windows 10 ที่รองรับอุปกรณ์ระบบสัมผัสและแล็ปท็อป ถึงแม้จะเป็นโปรแกรมฟรีที่ติดตามมากับระบบปฏิบัติการ แต่ก็มีอรรถประโยชน์มากมายไม่ว่าจะเป็น ซิงค์โน้ตระหว่าง PC และอุปกรณ์อื่นๆ เข้ารหัสไฟล์และโน้ตได้ ใช้การ search เพื่อค้นหาตัวอักษรได้ทั้งรูปแบบการพิมพ์และลายมือเขียน จับภาพหน้าเว็บเป็นโน้ตแล้วเพิ่มเข้าโน้ตไลบรารีได้ เซฟเนื้อหาจาก Outlook ได้ เพิ่มรายการสิ่งที่ต้องทำเข้าไปในโน้ตเพื่อติดตามงานได้ จัดเก็บโน้ตที่เป็นไฟล์เสียงได้ แอป WordPress แอปพลิเคชันติดเครื่อง PC ทั้งโน้ตบุ๊กและแล็ปท็อป ที่นิยมใช้กันมาอย่างยาวนาน เรียกว่าเอาไปใช้แทนโปรแกรม Microsoft Word แบบเบื้องต้นได้เลยสำหรับใครที่ไม่ได้มีชุด Microsoft Office ติดเครื่อง แอป WordPress มาพร้อมกับตัวเลือกฟอร์แมตข้อความในหลายรูปแบบ ทั้งตัวหนาตัวเอียง ขีดเส้นใต้ รวมไปถึงจุดและย่อหน้า ฟีเจอร์สำคัญอย่างการไฮไลท์ข้อความ การขีดเส้นค่อม และเพิ่มตัวห้อยก็ทำได้ด้วย ส่วนการเพิ่มรูปภาพก็สามารถเพิ่มได้ง่ายๆ จากโปรแกรมสุดเบสิกอย่างโปรแกรม Paint ส่วนฟีเจอร์ที่หลายคนอาจไม่เคยรู้มาก่อนนั่นก็คือ การบันทึกให้เป็นฟอร์แมตเช่น Open Document และ Office Open XML เพื่อการแก้ไขในโปรแกรมอื่นๆต่อไป แอปพลิเคชันนี้ไม่ต้องดาวน์โหลด แต่มีติดเครื่องให้อยู่แล้ว ลองกดค้นหาโปรแกรมในเครื่องกันดูได้เลยสำหรับคนที่ใช้ระบบปฏิบัติการ Windows ไม่ว่าจะเวอร์ชันไหนก็มีหมด แอป Notepad แอปพลิเคชันจดโน้ตที่อยู่กับบรรดาผู้ใช้ Windows มาอย่างยาวนานทุกยุคทุกสมัย อยากจะเขียนอะไรก็เขียนลงไปได้ แถมยังเป็นโน้ตที่สามารถเซฟได้หลายฟอร์แมต หลายสกุลไฟล์ เอาไปทำหน้าเว็บก็ได้ หรือจะเซฟเป็นไฟล์สำคัญที่ใช้กับโปรแกรมอื่นก็ได้เช่นกัน แอป Notepad จะมีความคล้ายกันกับแอป Simple Note ตรงที่มีฟีเจอร์ใช้งานน้อย แต่แตกต่างกันตรงที่เราสามารถทำการค้นหาแทนที่คำ และแทรกวันที่และเวลาได้ด้วย ขอขอบคุณที่มาของเนื้อหานะครับ review.thaiware.com/1977.html